Facebook ทาง Facebook นะคะ
ครับ อ๋อ หอบปิงปองมาฟ้าฝนเป็นใจกะทิมาก็แค่ฝนตกหนักเท่านั้นนะฮะ
<laughs>
ภาคอีสานเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาไม่แห่แมวกันแล้วนะฮะ
แห่อะไรครับ
เขาแห่กะทิ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะฟ้องพี่กะทิให้หมดเลย <chuckles> อ่ะทุกคนแกล้งพี่กะทินะคะอ่ะ รอเรือเข้าทุ่นกันค่ะเนี่ยพอแสงมันเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะนะคะ มันก็จะไม่เคลียร์แล้วนะคะ เค เอฟ ซี นะคะอันนี้คือหิว
เช็คความพร้อมนะครับ เดือดแน่นอนผมบอกเลยครับสองเที่ยวต่อจากนี้ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ความที่เคารพติดตามชมเรือคู่ชิงที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคู่นี้ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านมายืนจำอยู่ท่านกิติภพรอดอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมาปิดงานมาชมเรือพบกับนายนพพรอุทิศนพพรอุทิศบอกว่าถ้าเสมอคู่ละ สี่พัน บาทลำละ สองพัน บาทคู่นี้น่าดูน่าชมติดตามตอนต่อไป
เอาละครับติดตามเขาต่อไปขณะนี้ทั้งคู่ทั้งคู่สูสีอย่างนี้ไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครจะนำแล้วเทพระผมเทพระผมประดูทองว่าอย่างไงจะหนีตกขอบได้ไหมในเมื่อในเมื่อเทพวานอนวานอนไล่บี้ไล่กอดกอดคอหอมแก้มหอมซ้ายหอมแก้มบอกว่าทางซ้ายทางขวายังดูดีหัวเรือยังสองลำยังคู่กี้คู่กี้หนีไม่ออกไว้
เอาละครับคู่ที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทโอเพนครับเป็นการพอวัคซีนหนุมานจากเทศบาลตำบลวังตะกอนอยู่สายทางขวาพบกับทีมงานเทพรัตนพงศ์จากแหลมสายวัดวาลูการามเอาเลยเว้ยน่าดูน่าชมและทีมงานปุ้ยประดาทองยอดสุรัตน์และทีมงานเขลานครพบกับทีมงานแก๊งจอรอหรือว่าทีมงานประดูทองกอดคอยังหนีไม่ออกว่ายังไงสีหนุมานก็ดีสีหนุมานก็ดีแหลมสายก็ดี
เอาละครับไอ้รู้วานอนวานอนผายเสด็จญาติแล้วครับผายเสด็จญาติแล้วผายสั่งลาแล้วสั่งลาแล้วเอาละเว้ยอีกสองเที่ยวจะหมดแล้วจะได้กลับสุราษฎร์จะได้กลับสุราษฎร์และไปกลับพิจิตรครับขณะเดียวกันบัวละอบัวละอกันไปมาครับกลับชลบุรีแน่นอนเอาละครับทั้งคู่อัดกันมาอัดกันมาอัดกันมาใครอยู่ใครไปออกขนยังยังไม่ออกขนออกขนแล้วออกขนแล้วเอาก็แล้วก็เดิม
ห้า ห้า
อ่า
รอผลจากคณะกรรมการ
โอ
รอผ้ลสัก
ย คือ เนี่ยครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นในหัวนะครับของทางด้านเทพรัตนพรหมกอดไว้ได้แน่นและในมือเขามีหวายอยู่ทั้งเส้นครับ
โอ้โหแล้วที่สำคัญครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ใครเห็นก็ว่าหนุมานครับ โอ้แต่พอผ่าน ท่อหวายไปอยู่ดีๆหวายไปอยู่ ไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือเฉยเลยครับ
โอ้โหแบบดึงแบบดึงไปจากมือเลยนะครับเพราะว่าจริงๆในหัวของศรีหนุมานเนี่ยคว้าไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ได้ดูภาพชัดๆกันอีกทีนึงเลยครับ โหเป็นไงผมบอกแล้วว่าเดือดจริง เนี่ยครับมาดูเนี่ยคว้าไปแล้วครับ
ดู แล้วดูครับโอ้โห
เนี่ยลูดไปจากมือเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมที่ผมเคยไปถามเทคนิคมาเขาคว้าแล้วเขาดันไม่สะบัดทันที โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นในหัวที่เขาแบบ
อา
เซียนๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พอเขาจับปุ๊บเขาสะบัดก่อนเลย ยิ่งถ้าใครใช้สองมือมือหนึ่งสะบัดมือหนึ่งล็อกเลยนะครับ
เออ ต้อง ต้องคว้าแล้วหักแล้วสะบัดเลยนะ
เขาถึงได้มีการจับแบบ เอาเอามือกดลงล่างแล้ว
อ่ะใช่ครับ
แล้วหัก เพื่อให้มันล็อกไง
โอ๊ย แต่นี่ก็ทรงตัวดีมากอะ
แล้วดึงเสร็จคือต้องเกาะไว้เพราะว่าถ้าเกิดตกน้ำเนี่ยก่อนโขนท้ายเรือผ่าน จุดเส้นชัยเนี่ยถือว่าแพ้นะครับ
<chuckles> เกาะแน่นเป็นตุ๊กแกเลย
โอ้สุดจริงๆครับ
<chuckles> เออ
หลานยายลิฟสะพานลอดมอบ ห้าพัน บาทครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้คือถ้าเกิดเปิดมาแล้วหวายนั้นขาดครึ่งมาก่อนแล้วก็สนุกเลยนะ
โอ้โหสนุกเราแหละ สนุกพวกเราเลยทีเนี้ย
ก็ทำเต็มที่ทั้งคู่ค่ะอาจจะมีลุ้นเที่ยวสามนะคะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยคือต้องเทิดถึง นายหัวพอเห็นแบบนี้นายหัวมีส่วนสำคัญเลยฮะเรารู้เลย
โอ้สุดๆเลยเนาะ
อืม
โอ้ความ ประสบการณ์ ความเก่าเกมของ นายหัวครับ
อ๋อ ลองน้ำแดงนะครับเทพรัตนพรหมชนะไปก่อน หนึ่งเที่ยวครับ เนี่ยมาดูกันอีกทีครับ
เนี่ยดูตรง ดูครับไปจับหวายแบบ นี่ฮะจับปกติเลยแล้วโพจังหวะโอ้โห
จะหักอะไม่ทันแล้วอะแรงฝั่งนั้นไปเยอะกว่า
แล้วดู
อืม
รั้งสุดตัวเลยอะค่ะ
อ่า
ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมว่าฟังเราสามคนพูดสนุกกว่าดูเรือไปแล้ว เอาละครับผู้ชม
จริงมันมีเรื่องสนุกกว่านี้แต่มันออกอากาศไม่ได้ครับ
ให้ผมเล่า
สี่ชั่วโมงก็ไม่พอครับ
ให้ผมเล่าเลยตอนนี้คุณผู้ชม มาแล้วครับ เราไม่กวนสมาธิของฝีพาย
จะกระซิบทำไม <chuckles>
เอา รบกวนสมาธิ
เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ
ทุกคนเงียบหมดเลยอ่ะ ก็ต้องเงียบไปด้วย ไป
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามชมเที่ยวที่สองของประเภททั่วไปประเภททั่วไปภายในจังหวัดชุมพรภายในประเทศไทยเอาละพี่น้องมาดูคู่นี้คู่เที่ยวที่สองในนามศรีหนุมานพญาวานอนหวังตะกอฝีพายจันดีทั้งคู่ฝีพายจันดีทั้งคู่พระกับเทพรัตนพรหมเทพรัตนพรหมอยู่สายด้านขวาอยู่สายด้านขวาวัดวาลุกรามตอนนี้พยายามชิงตัวดีออกประมาณครึ่ง ชั่วคน
ว่าแล้วคือชกขนไม่มาไม่หมายในนามของเทพรัตนผมวงบอลออกมาสามสิบเมตรพายยังคงสถานการณ์อยู่ประมาณสองเจ้าคนเอาละเว้ยเอาละเว้ยในนามของศรีหนุมานจากวังตะกอวังตะกอไล่บีจีตามไล่ถามไล่ประท้วงไล่ทวงทัพขึ้นมาจะตามทันไม่ทันไล่ท้ายไล่ท้ายไล่ท้ายลงขึ้นมาน้ำฟูกระจุยกระจายเอาละเว้ยเอาละเว้ยเธอได้เสียมาจากวังตะกอจะกอดคอได้หรือไม่ได
เอาละครับจะกอดได้หรือไม่ได้ครับคู่ที่สามก็มาโหเที่ยวนี้ประจำปี
้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเทพแล้วนะผมจากแหลมสายเริ่มเปิดได้ภายนำหน้าประมาณสามสิบเมตรกอดคอวังตะกอกอดคอแล้วเสียนุบาลกอดคอเริ่มจะขับขันแล้วสับแหลมสายเอาละเว้ยเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปจะมีเที่ยวที่สามหรือไม่เริ่มน่าดูเริ่มน่าชมแล้วเว้ย
เอาละเอาละไอ้ป้อมเอ้ยไอ้ป้อมปราบกระนางจะเสียตังค์หรือไม่พอตอนนี้เรือถูกแซงแล้วถูกแซงแล้วทีมหมวดละอหมวดละอหมวดละอจากประดูทองแล้วแซงแล้วทีมงานปุ้ยบรรดาทองทีมงานปุ้ยบรรดาทองเปิดหัวเปิดท้ายเปิดหัวเปิดท้ายเคลาอัดกันไปเคลากันไปเอาแล้วครับหมวดละอยังนำอยู่ปุ้ยขึ้นไปแล้วปุ้ยขึ้นไปแล้วกอดคอแล้วกอดคอแล้วขนเสมอเสมอกันหัวเสมอเสมอกันออกโขแล้วออกโขแล้วเดี๋ยวก็รู้ใครบูใครจ่าใครบูใครจ่าใครบูใครจ่า
ห้า ห้า ห้า
เอาครับคุณผู้ชมครับเรื่องที่เราไม่คาดไม่คิดไม่ฝันมันก็มาได้ เป็นทางด้านศรีหนุมานพญาวานรครับคว้าหวายไปได้เพราะความผิดพลาดของเทพรัตนพรหมครับ
โอ้โห โอ้โหเฮว่าว
โอ้โห
โอ้
คือ เหมือนความผิดพลาดเนี่ยทั้งสองทีมเกิดขึ้นคนละแมตช์เนาะ ในเที่ยวที่หนึ่งเนี่ยในหัวของศรีหนุมานคว้าไว้แล้วแต่กำช้าไปหน่อยไม่อยู่ครับแต่เนี่ยเทพรัตนพรหมถึงก่อนนะ
โอ้
เดี๋ยวดูครับ แบบชัดๆเลยฮะ หนึ่งสองแล้วก็ไม่โดนครับ โอ้โห คือถ้าโดนนี่ชนะนะเพราะถึงก่อนนะ
โถ โถ โอ้โหโอ้โห
อ๋อเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เอาในหัวไปตัดแว่นก่อนเลย โอ้อะไรเนี่ย
ขอมาให้ในหัวหันไปว่าว่า
มันมืด
ในท้ายคัดเบี้ยวไปนิดนึง้
โอ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอรอแข่งมืดแล้วเป็นเงี้ย แสงไม่พอพอแสงไม่พอก็มองไม่เห็นเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็น
โอ้โห โอ้โอ้โหมาจ้องจนตาเหล่แล้วก็คว้าโอ้โหตาย
ครับ เลือก
ตายเลยคุณผู้ชมงี้ตายเลย
คุณบอลยูวาบอกว่า
คุณผู้ชม
บอกแล้วไงมีน้ำสาม
โอ้ตายเลยอย่างงี้ไดหมึกเรือไดหมึกพร้อมเลยพร้อมแข่งก่อนเลยเรือไดหมึกอ่ะ โอ้โห อะไรกันนี้
ผมถามคำเดียวว่า แล้วเราจะยังไงกันต่อ
โอ้โอ้โหโอ้ตายนี่ตายเลยโอ้โหเกี๊ยวทอดก็กลับแล้วเกี๊ยวทอดโอ้ร้านเกี๊ยวก็ไปแล้วด้วยตาย
ครับ ไม่แต่ตอนเนี้ย
โอ้ผู้ชม
ทุกคนดูหัวเราะพวกเราไงไม่รู้อะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมโอ้ไม่ต้องมาหัวเราะยกกันเลยในคอมเมนต์โอ้โหตายตายเลยไก่คั่วเกลือผมตายเลยอย่างงี้ แค่จบจบเลยอย่างงี้จบ
เนี่ยถึงก่อนเยอะนะ
โอ้โหดูถึงก่อนแล้วดูโอ้ยไปเห็นเชือกสองเส้น
โอ้โห
โอ้ โอ้นี่อ่ะ
อ๋อนิดเดียวเหมือนเหมือนมีจังหวะลังเลกาจับแล้วสะบัดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
มา ใช่ เหมือนว่าไปไปเนี่ยไปตาลายก่อนถึงหวายไงเห็นสองเส้นคว้าต้องคว้าเส้นหนึ่งปุ๊บไปคว้าเส้นว่าวผิดปาบเรียบร้อยเส้นจริงไม่คว้า
โอ้โห
จบ
หันไปมองแต่ว่าเนี่ยก็คือต้องต้องต้องชมเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของในหัวของสีหนุมานด้วยนะครับที่ขึ้นโขนมารอแล้วครับแต่ในเมื่อหวายไม่ถูกดึงไปก็ต้องดึงมาให้ได้ฮะ
โอ้โห
คือสมมุติว่าถ้าสีหนุมานไม่คว้าไปนี่เกิดอะไรขึ้นเสมออยู่ดี
เสมออยู่ดีแต่ว่าไม่รู้ว่ากรรมการอย่างเงี้ยจะต้องตัดสินไปเลยเปล่าเพราะว่ามีมีผลแพ้ชนะไปแล้วหนึ่งหนึ่งเที่ยวครับ
อ่าใช่ แต่ว่าอะไรเดี๋ยวโปรดิวเซอร์ของเราพี่โมเดี๋ยวพี่โมจะช่วยทั้งหมดเลย
ครับผม
ส่วนเรา
กินเกี๊ยวทอดไง กินเกี๊ยวทอดเนี่ยเราอะ
มาล็อกแล้วครับ ใครจะได้ดูแล้วนะครับเที่ยวที่สามของคู่ชิงอันดับที่สามในประเภททั่วไปครับ
ลงพายแล้วค่ะ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เราติดตามชมเรือคู่นี้เที่ยวที่สามศรีหนุมานจากวังตะโกโบตะกังสนามนาชัยมาเจอกับเทพรัตนพรหมจ่ายหน้าหน้าขวาแล้วว่าเปิดออกมาเปิดออกมาสามสิบไปพายสี่สิบไปพายน้ำกระจุยกระจายกระจายตุยคู่นี้มันมาพร้อมกับความมืดเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยพาหลังตีนึงขึ้นมาพาหลังตีนึงขึ้นมาทางเสนาซ้ายทางเสนาซ้ายในน้ำในน้ำของศรีหนุมานมันได้ท่านาทีได้ท่านาทีก็ยังไม่ไปเสนาขวาไม่ยอมกันไล่ไปตามจะกอดคอทันหรือไม่ทัน
เอาและสถานการณ์อย่างนี้จะกอดคอทันหรือไม่ทันเมื่อศรีหนุมานศรีหนุมานไล่พี่ออกเองนี่น่าดูน่าชมน่าดูน่าชมครับเทพระพรหมเทพระพรหมสายน้ำด้านซ้ายต้องดูนี้ว่าขณะนี้นำอยู่อันนี้นำอยู่ศรีหนุมานไล่ตีไล่ไปไล่ผมไล่พี่ไล่พี่ถึงจะมืดจะค่ำก็ไม่ไล่ยังมองเห็นธงยังใครจะดีจะเด่นใครจะดีจะเด่นกำลังเข้าสู่หลักที่สามผู้ชมก็ยังไม่ลุกถึงยังดูดีกันเหมือนเดิม
เอาละครับคนที่สามจะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตอนนี้ศรีหนุมานจากวังตะกอเปิดไว้ภายนำหน้านำหน้าแล้วเว้ยว่ายังไงครับทีมงานจากแหลมสายแหลมสายไล่เบียดแหลมสายจะกอดได้หรือไม่วังตะกอเปิดไว้ภายนำหน้าประมาณครึ่งจะคนแหลมสายกอดคอกอดได้กอดได้กอดได้หรือไม่ได
เอาแล้วเอาแล้วเขาเรียกว่าได้เวลาฝึกซ้อมครับไอ้ปุ้ยประดาทองเปิดเต็มที่ปุ้ยประดาทองเปิดเต็มที่หมวดละอหมวดละอมาดูทองก็เปิดเต็มที่เอาละครับทั้งคู่นั้นเต็มที่ทั้งสองลำสองจริงเลยหัวระเบิดระเบิดกันหัวระเบิดระเบิดกันเอาละเว้ยเอาละเว้ยในหัวหงายหลังในหัวหงายหลังฉายาเขาในหัวหายหลังเอาละไว้เอาละไว้ทั้งคู่ใส่กันไปใส่กันไปยังจะหมดจะหมดเอาไว้เอาไว้ใครขึ้นก่อนออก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 ก่อนเดิม
้
แล้วก็เป็นทางด้านศรีหนุมานพญาวานอนนะครับเก็บชัยชนะในเที่ยวที่สามได้ครับทำให้เขาชัยชนะไปสองเที่ยวนะครับได้อันดับที่สามเรือฝีพายทั่วไปครับ
แล้วก็
แต่ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่กันที่คว้าหวายอะสิครับ
เป็นการ นะ สร้างตำนานตั้งแต่ออกตัวเลยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ดีๆก็วิ่งใส่คอนเทนต์นั่นแหละสตาร์ทเชียร์
<chuckles>
บอกเลยอะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นสนามนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะตั้งแต่ทำมาเนี่ย
อ่ะอาจารย์ไข่ตุนตั้งฉายาให้บอกว่านายหัวหงายหลัง
ครับ
อาจจะออกตัวแรงไปนิดหนึ่ง
โอ้กระชากเลยอ่ะดูทรงแล้วอ่ะออกออกตัวเปิดแรงแน่นอนนะมาดูอีกทีครับเนี่ยครับ
เออ ดูว่า โอ้
เสียหลักครับ
ยแรงมากแรงมากนี่ครับดูพายตก แต่ยังคว้าพายไว้ได้กลับขึ้นมาครับโอ้โห
เนี่ยแล้วก็เสียจังหวะไปด้วยครับบทเราเองก็เนี่ยจะพายก็ได้ไม่เต็มที่ครับ
จังหวะนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เขาเรียกสับโดด
ครับ
โอ้โห
โอ้แต่รู้เลยว่าออกตัวแรงขนาดไหนครับถึงขั้นกระชากครับคือถ้าสมมติเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ล่วงน้ำจริงๆนะ
อืม
คนที่ต้องคว้าหวายคือหมวดละออนะตำแหน่งที่สอง
ใช่
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าไม่น่าจะได้ฝึกมาด้วย
ไม่น่าจะถนัด ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า อันนี้ในที่แอดมินเขาบอกว่า เห็นด้วยตาเนื้อมาแล้วนี่เขาหมายถึงอะไร
<chuckles>
ใน YouTube อะ หมายถึงว่าอ๋อหมาย หมายถึงว่าความความน่ารักของพิธีกรหญิงเราเงี้ยเหรอ
เออ
เห็นมันแล้วด้วยตาเนื้อว่าน่ารักจริงอะไรเงี้ยเหรอ
เห็นตอนไหน <chuckles>
เออ แล้วพี่อะบา คนน่ารักอย่างพี่อะ
จ้า
บาไม่เห็นเลย
โอ้แต่เดี๋ยวนิดเดียวนะไม่ใช่ถ้าไม่เสียหลักตอนแรกอ่ะผมว่าเที่ยวนี้ก็สูสีอีกอ่ะ
เนาะ อืม
โอ้
น่าสงสารนะคะ แต่ว่าก็เนี่ย มันเป็นเรื่องของการผิดจังหวะเล็กน้อย
คือสามเที่ยวของคู่เนี้ย
คอนเทนต์นะ
สามเที่ยวมีคอนเทนต์หมดเลยสามเที่ยว
และมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งสามเที่ยวด้วยนะฮะ
แต่ก็สนุกแล้วก็สร้างตำนานให้กับ
อ๋อ
คุณผู้ชมนะคะ <chuckles> เห็นไหม
คุณผู้ชมก็มีมาขอบคุณที่เราอยู่สร้างความสนุกเช่นกันครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีคุณผู้ชมอยู่ดูเราเนี่ยพันกว่าคนใน YouTube ครับแล้วก็อีก อีกหกอีกแปดร้อย เก้าร้อยคนก่อนหน้านี้ใน Facebook เราก็ไม่มีกำเลี้ยวกำลังกำแรงที่จะอยู่ กับคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับและนี่คือผลการแข่งขันครับเรือโอเพ่นสามสิบสองฝีพายครับอันดับที่สี่ได้แก่เทพรัตนพรหมครับอันดับที่สามคือศรีหนุมานพญาวานรอันดับที่สองครับเทพมังกรเพชรนาขาและ
ครับ
แชมป์ของเราครับเทพประกาศิตปอนำโชคครับ